รถซิ่ง วิ่งไปซ่อมไปนะ <laughs> วิ่งไปซ่อมไป ซื้อไหม
บ่
<laughs> ทำไม
โอ้ย ซื้อก็ยากแล้วยัง ยังขี่ไปซ่อมไปกูก็บ่เอาแล้วกูเมื่อย
<laughs> วิ่งไปซ่อมไป
โอ้ย อ้ายก็ได้
นะ หนึ่งจุดเก้า Z ตัวท็อปปีสองพันสิบห้า หนึ่งจุดเก้า ตัวแรกอะตัว Z พร้อมนะ
อา
นะเอาดูเลยครับพี่น้อง
อืม
นะ ก่อนโอ้
เจ้าบ่เปิด
ลืม
โอ้ย
อ่ะ นี่ล้อ จี สามเจ็ดสวยๆไป นะอะไรถูกยำอีกแล้วรถกู
อืม
นี่มาไล่เบา
ไล่เบา
ไล่เบาตัวนี้ไม่มีจ้ะ
อา
ไล่เบามาเดี๋ยวหามาใส่ให้หรือไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ย
ไล่เบา ไล่เบา
เออไล่เบาไล่เบา
รถมันจะได้เบา
ใช่ เยอะมันก็หายไปไหนไม่รู้นะ
ๆอา
เออใส่ให้ไหมไม่ต้องก็ได้มั้ง
อา อย่างงั้นแหละ
ปล่อยโล่งเย็นสบายหรือวางของได้ด้วยเนาะ
แม่น วางของได้
เออวางของ
ตรวจสอบทรัพย์สินได้ตลอดเวลา
ใช่ มันจะได้เห็นวางอะไรจะได้สะดวกสบาย มันก็มันปิดมันหาของยาก
อืม
อาโชว์เสียงหน่อยดิ อุ้ยหวานเจี๊ยบอีกแล้ว
หวานเจี๊ยบ
ไม่กล้าเหยียบแรงกว่านี้
ทำไม?
พังแน่นะ ถ้าเหยียบแรงกว่านี้อัดเครื่องอาจจะน็อกได้ นะเอาดูเลยครับพี่น้อง จะขายรถได้ปะเนาะไปงานนี่
<chuckles> บ่เป็นตาขายได้
นะ นะโอ้โหล้อ จี สามเจ็ดเลเซอร์แดงเปี้ยนขี้ฝุ่นมาด้วยขี้ตมมาด้วยจ้ะ
อืม อืม
เอาดูเลย แคปทำไมมันเบาเลยวะ
อืม
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืม
เออคาร์บอนสวยๆ แก้มคาร์บอน ไฟโปรเจคเตอร์ นะตัวแซดเลยนะ นะโอ้โห
โอ้โฮ
ระบบห้องเครื่องหนู ไม่กล้าเข้าไปจ้ะ
ทำไม?
ไม่มีสายไฟให้กัดจะเข้าไปทำไมล่ะจ๊ะ
เสียเวลา
เสียเวลานะไม่ได้กินหนูไม่ได้กินหรอกจ้ะนะรุ่นนี้เพราะว่า ระบบห้องเครื่องบลูทูธ <laughs> โอเคไหม
อืม โอเค
นะออกรถศูนย์บาทกับค่างวดเริ่มต้น หกพัน นะ หนึ่งจุดเก้า แต่งซิ่งนะออกไปต้องซ่อมแน่นอนครับพี่น้องรถซิ่งต้องทำใจ
อืม อืม
นะวิธีการจองครับเฮ้ยลืมบอกราคาเต็มปีแรกผ่อน
ครับ
หกพัน ปีที่สองผ่อน เก้าพัน วิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปไวยสรุ่นแก้ว รอไหมวัยรุ่น
รอ
งวดเริ่มต้นหกพัน